เรื่องอาหารการกินปรากฏว่าวันนี้ไข่เป็นข่าวใหญ่ครับ
ไข่หนู
เนื่องจากว่านะครับไข่หนูไข่หนูนะครับก็คือว่าไม่รู้ละรัฐบาลแต่ละชุดมานะครับมาทำหน้าที่แล้วก็ต้องวัดดัชนีเรื่องของการบริหารด้วยราคาไข่ละครับ
อา มันถูกหรือไง?
วันนี้ก็ต้องเรียกว่าไข่หนูไข่หนู
เออ
เหลือฟองละสามบาทครับเป็นไข่อยู่ที่คละหน้าฟาร์ม นี่ครับเป็นการร้องมาเลยครับช่วยด้วยช่วยด้วยสำหรับนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ครับมาจากทุกภาคนะครับวันนี้แจ้งปรับราคาแนะนำไข่ไก่หน้าคละหน้าฟาร์มนะครับลงอีกยี่สิบสตางค์ลงมาอยู่ที่เหลือฟองละสามบาทครับหรือแผงละหกบาทมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับซึ่งเป็นการปรับราคาลดลงยี่สิบสตางค์ติดต่อกันสามสัปดาห์นะครับในรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลคราวนี้แนวโน้มคาดว่าจะลดลงอีกนะครับพูดง่ายๆว่าไข่หนูไข่หนูตอนนี้เหลือละฟองสามบาทครับ แล้วทำไมมันลดลงอย่างนี้ล่ะครับสาเหตุครับราคาโรงแรมมาอยู่ที่สามบาทเป็นผลมาจาก demand แล้วก็ supply คือความต้องการแล้วก็นะเรื่องของการผลิตออกมามันไม่สมดุลกันนั่นเองครับ
อืม
ไม่สอดคล้องกันนี่นะปัจจุบันเป็นไงบ้างครับไข่ไก่ในตลาดมีอยู่ปริมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านฟองครับยังเกินความต้องการล้นตลาดอยู่ประมาณสักห้าล้านฟองเพราะว่าอะไรครับเศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าบ่นครับรวมทั้งคนใช้จ่ายก็ประหยัดด้วยประกอบกับช่วงเทศกาลกินเจ ลูกหลานแล้วก็ปิดเทอมด้วยนะครับทำให้มีการกินไข่นั้นลดลงด้วยครับ
อ
นอกจากนี้นะครับผู้ที่เลี้ยงไก่เองปรากฏว่าเป็นไงบ้างครับก็ไม่อยากจะปลดไก่แล้วครับแม่
ืม
ปลดไก่ออกจากกรงยืนกรงเนี่ยครับ
ไก่ยืนกรง ค่ะ
ทำให้มีไข่ไก่นะครับออกมาตลาดค่อนข้างมากเช่นเดียวกันผู้เลี้ยงรายกลางแล้วก็รายย่อยนะครับไม่กล้าที่จะปลดที่ว่านี้นะครับเพราะอะไรครับกลัวจะไม่มีไข่ขายก็ทำให้เวลาการปลดออกไปอีกเหตุผลหนึ่งอาจจะแปลว่าถ้าปลดไปแล้วครับไม่รู้จะนำแม่ไก่นะครับไปไว้ตรงไหนเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาแบบนี้แล้วจะส่งไปที่กัมพูชามันก็ยังส่งไม่ได้ครับนี่นะชายแดนปิดด้วยครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไข่หนูวันนี้ต้องบอกว่าเหลือฟองละสามบาทถือว่าเป็นการปรับลงแรงนะครับในรอบสามปีนะครับอนาคตอาจจะปรับลงมาอีกอ้าวแต่ถ้าวัดไข่หนูแล้วนะครับสามบาทแต่ถ้าสมมติว่าวัดไข่อุงอิง
อืม เท่าไรอะคะ?
นะครับเพิ่งไปที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณเดชานะต่ำสุดก็คือว่าสามบาทสี่สิบสตางค์นะ
อ๋อ เออ แต่จริง
อืมครับ
ๆไม่รู้ผู้บริโภคได้ซื้อไข่กันยังไง
เออครับ
อันนี้คละไซซ์ใช่ไหมคะ
เออครับ
แต่ก็ดีแล้วได้คนละครึ่งเนี่ยซื้อไข่กันเยอะ
เออ เออครับเออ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 
ๆช่วยพี่น้องเกษตรกรนะคะแต่มันก็มีคำถามแล้วว่าที่ไข่ราคาตกต่ำนี่คุณบอกว่ากินเจใช่ไหม
อืมครับ เออครับ
อาจจะอะไรอย่างเงี้ย ไปดูซิว่านำเข้าไข่ไก่มาหรือเปล่า
โอ้
เพราะบางทีถ้านำเข้าอะไรมาเกษตรกรเราก็ได้รับความเดือดร้อน
ครับ อืม อืมอืม
ราคามันก็ตกลงไปนะคะ
เออครับ
ใช้คนละครึ่งซื้อไข่เยอะ
เออ
ๆ ก็ได้ ช่วยกันค่ะ
จันทร์ถึงศุ บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย